โอ้โหแจ๋วว่ะ เราสามารถที่จะดัดแปลงได้เลย
เข้ามาแล้วกัน นี่ไหน
ให้เป็น2x2 ให้มันน่ารักหน่อย
5
จิบิจิบิ
4
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย ขนาดเล็กก็มีอ่ะ
เอ๊ะสมูไปก่อน
แล้วขนาดเนี้ย ขนาดแบบ โอ้โหก็มีว่ะ มีทุกรูปแบบอ่ะ มีตั้งแต่เล็กถึงใหญ่อ่ะคิดดูดิ
เอ้ยสีฟ้าอยู่ไหนวะ สีฟ้าอยู่ไหนวะ
ทำได้ บาย
หาสีไม่เจอ อ๋อสีอยู่ไหนวะสีมันอยู่ไหนวะ
ไม่เล่นนานรู้สึกว่าจะแพ้
สีมันอยู่ไหนวะ สีอยู่ไหนวะสีมันอยู่ไหนวะ โอ้โห โอ้กระแทก กลับมาโชว์กากกันชัดเลย
นี่ไง เขียวแดงฟ้า
เออกันรู้ละ กดผิดกดผิด
เสือก็เสือก็เล่นก็ว่าไปงั้นแหละ
โอ้ กดหมดแล้วกดหมดแล้วกดหมดแล้ว กดแล้ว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  กัดโคตรมั่ว กัดโคตรมั่ว
3 คูณ 3ก็รอดอยู่ละ
เข้าไปรีโมทมัน
เหลือก็ไม่น่าจะมีปัญหา
จะสิ่งแน่ใจนะมากกว่า เอออันนั้นของเฟรม
มาแล้วเว้ย
อันนั้นของเฟรม
ได้มา โอ้โหจะเยอะไปไหนวะ
ไม่อยากกินแต่เฟรมไม่ให้กินไม่อยากไม่ให้กูกินเยอะแล้วกินไม่ต้องแพ็คหนึ่ง
เอาไม่ได้อ่ะ
แพ้แน่
นมเฟรม
เขาวางผิดเหรอ
แกแพ้
ไม่รู้
เออแกแพ้จริงด้วยใช่ไหม
มันต้องวางถูกด้วย
อ่ะ อะไรแกมึงเล่น แกได้อะไรนะ
400ก็ติดลบ 400
เอามาติดลบเลย
แต่ว่ายังมีอยู่นะเราจะมาเล่นอีก
ไปที่ต่อดีกว่า
ขอรีวิวก่อน ลองปรับแบบ เอา shader ออกดีว่า
ไม่มีเหตุเลย
มืดเกินไป
2, 1, go.
นี่แหละ มันจะต้องดูแบบ 3 มิติอ่ะ ดูใช้ได้เลยนะ ตาอะไร
เพลงมันเร็วอะ
เข้าไง
ช้า
ก่อนจะไปต่อ เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆเล่น ความแล้วกันเกี่ยวกับ mod นี้ ซึ่งภายใน mod นี้เนี่ยก็จะมี portal เนี่ยประมาณอยู่3แบบด้วยกัน นี่ก็จะมีแนวธรรมดา แนวติดผนัง แล้วก็แนว
ในคอมเล่นง่ายกว่าปะ
ประมาณนี้ นี่แหละ
ในคอมเล่นง่ายกว่า
เพราะมันแค่กดลูกศรใช่ปะ
ธรรมดาก็คือ original นั่นเอง ก็คือแนวที่ติดกับบนพื้นอะพื้นธรรมดานี่แหละ
แต่เป็นปุ่มที่เรากดบ่อยสุดก็คือสีเขียวสีฟ้า อันนี้คือกดบ่อยสุด
ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือแนวที่เป็นเพดาน ประมาณนี้
ให้ช้าไม่ชอบ
นี่ก็อาจจะดูแบบ
สลับกันมาเร็ว
ส่วนอันนี้ล่ะคืออะไร
ก็ลองไปที่สองดูคนเร็วอะ
คืออะไรอ่ะ
ก็ลองดูละ
หรือว่าเราจะไปส่งที่ ต่างโลก อะไรเลยครับเนี่ย เอาเป็นว่าช่างหัวมัน
ไม่มีเพลงเลยกด
มันจะต้องมี ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เฮ้ยเร็ววะช่างหัวมัน ช่างมันช่าง ซึ่งเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะมาสร้างบ้านจาก End Portal กัน เราจะสร้างบ้านประตูมิติ จะต้องดูแบบสวยเก๋หรูหราแน่เลยอ่ะ
ก็ได้อะไรด้วยกันด้วย
เราเริ่มจากการวางพื้นก่อนเลย แต่ว่าพื้นเนี่ยเหยียบไม่ได้แน่นอน เราจะวางบาเรียเข้าไป
ก็ได้แหละ
ให้มันดูแบบ
ไม่รู้
ไม่รู้ดูไม่ทัน
สวยงามอ่ะ ถ้าเหยียบเนี่ยเอาเรื่องเลยนะ
เอามาเอามา
อ๋อการนี่ดูข้างล่างได้
เดี๋ยวเจอมังกรอ่ะ
เอ้าการจะชนะเฟรม
วางประตูก่อน
ก็ได้อะไร
ประตูฝั่งใน
ก็ได้ 14,000ได้14,000
เอามาเอามาเอามา
หรือว่าฝั่งนอกดี ต้องดูก่อน
ชนะไม่ใช่
กดเลือกเป็นที่สองนะ
โอเค ฟังใช่ไหม
เอาด้านนอกดีกว่าเนาะ ดูดีขึ้นเยอะ
อ๋อเนี่ย
ต่อไปวางผนังเลย
เป็นเนี่ยไว
จัดไป หน้าต่าง
เร็ว
เออเร็วถ้า <laughs> เรากำมันเร็ว
เรื่อง
ที่กันแน่ใจนะว่าเร็ว
เฟียงกดทำไม่ถูกเลยนี่ เฟียงก็ทำไม่ถูกเลยนี่กระเทนอะ
โอ้โห ม่านที่แบบ สวยเก๋อ่ะ
ก่อนแล้วก็ทำแต่มันเร็วแต่มันช้า แล้วเราก็เป็นชอบเพลงเร็ว เฮ้ยตัวอะไรมาเนี่ย
อลังการ
สับประหลาด
เหมาะกับเป็นบ้านแบบ100 ล้านอ่ะนะ ผมขอประกาศเลย ผมจะขายบ้านหลังนี้ ในราคา100 ล้าน ใครจะซื้อก็ซื้อไปใครไม่ซื้อก็แล้วแต่ ในราคา100 ล้านเลย ผมว่ามันคุ้มแน่นอน ไม่ว่าซอมบี้เนี่ยบุกมาทางไหนมันหายไปแน่นอน จะถูกกำจัด เป็นบ้านที่แบบ สวยหรูอ่ะ มันจะดูมึนๆหน่อยนะ หน้าจอมันกาก แล้วก็อย่างสุดท้ายเลย ก็เป็นอย่างที่เป็นไฮไลท์เด่นเลยในช่วงนี้ วันนี้ผมจะมาสร้าง Ender Portal ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งผมก็ได้จัดเตรียมขนาดไว้แล้ว แต่5คูณ5 10คูณ10แล้วก็
ชนะแล้ว
25คูณ 25 นั่นเอง
การลบ 4,000 แล้วกันแต่การ
คือขนาด
เออ
ติดลบ
บิ๊กเบิ้มเลยบอกตรงๆเราจะเริ่มตั้งแต่5คูณ5ก่อนเลย
มาเอาใหม่
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะทำได้หรือเปล่า
โอเคเอามาใช่ไหม ไอโฟ
เอาเพลง
แต่ก็น่าจะทำได้แหละ
ไอโฟกรรมการ
เอาเพลงนี้เพลงนี้
คือ1คูณ1 ก็ทำมาแล้ว
เฟรมลงกดไปแล้วก็มั่ว
เออก็มาแล้ว
เนี่ยการ
ภาษาอะไรกัน
การกดอันนี้เฟรมเลย
เอา
เออ
ไป อ๋อ
เฮ้ยลืมกด
ลืม
ดูทัดเพิ่มไม่ได้
นี่อย่าทำให้ป๊าป๊าผิดหวังนี่หนู โอ้โหทำได้จริงว่ะ ความฝันเป็นจริงอะครับดูดิ นี่คือขนาด 5คูณ5นะ
มันดูยากอันเนี้ย
เจ็ด
เราลองเพิ่มขนาดดู10คูณ10
หนึ่งร้อย
ถ้ามันสามารถที่จะเพิ่มขยายได้เนี่ยแต่ว่า
คือกันเป็นพันแล้วอ่ะ
มีใครสนใจอยากฟังเพลงมา
ขนาดนี้ก็คือ
ติดลบหรือเปล่า
น่าจะ infinity อะ
กันดูไม่ได้
แต่มันก็อยู่ที่ว่า
เดี๋ยวไปนะ
แต่ไม่ได้ติดลบครับจังหวะนี้
มันจะระเบิดหรือเปล่าแหละ ใช่ปะ
ไปได้2,000กว่าแล้วครับกันได้ 3,000ครับ
ก็ไม่น่าจะเป็น
เหรอ
วางไปเลย Ender of
เอาละครับเป็น3,000ครับ
Eye of Ender
ไหนบอก
ไป
ใช่ไหมเนี่ยเฟยขอดูหน่อย
เฟรม4,000ครับ
โอ้
ทุกคนดูหน่อยอ่ะ
สิ่งที่ลอยขึ้นมาเลย
เอาวางไว้เฉยๆอ่ะ
ขนาด
ฟังไว้เฉยๆ
ก็ยังไม่ค่อยแหลกนะ
เอาวางไว้เฉยๆให้กายเฟรมดูได้เลย
ก็พอไหวอยู่ อันนี้ดิ25คูณ25ดูดิว่ามันจะขนาดไหนอ่ะ
ดู ไป 5,000แล้วนำไปละ
ติดลบหรือเปล่า
เออไม่ได้ติดลบเลย
นะอย่าเราบอกเลย
ก็ไม่ต้อง
คือตอนชนะตอน
ดูเอง เอ้ยลืมกดอีกอ่ะ
เขาจะชนะเดียว
ไอ้พวกช่วยคุยลืมกดเลย
ติดลบ เปิดรหัสติดลบ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นติดลบเป็นรหัสติดลบ
ได้ไง ฮะติดลบได้ไง
ไม่รู้อยู่ดีมันขึ้นลบแล้วมันก็หายไปเลย
จบแล้ว แล้วแหละ
ได้หมื่นหนึ่ง
10,528ส่วนไปได้5,629
มา
เฮ้ย28 29
อ่ะ
แล้วข้อแข่งกับใครดังดี
ต่อไป วางลูกตา
เอาเป็นสุดท้ายแล้วกัน
ไม่ถ่ายละอะไรไม่รู้
แล้วต่อไป
มันจะเป็นช้า
ไป
แล้วค่อยแข่งกับกันกันแล้วมั้ง
โอ้ ความแหลก
เพลงช้าอ่ะ
drop มาเหลือ
เฮ้ยเพลงตัวอะไรอ่ะ
30 FPS โอ้เอาเรื่องนะ แค่นี้ก็แหลกแล้วอะ โอ้
เนี่ยไม่รู้ว่า
อ๋อ
หายไปเลย
เพลงตัวหัวระเบิดอ่ะ
รอเป็นเหยื่อให้กับมังกร
มันตาอันนี้มันตุ๊ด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 
น้อย
มะนาวหรือเปล่า <laughs> ตัวเลมอนหรือเปล่า
ไปเลยพ่อ หายไปเลยกลายเป็นเหยื่อไปแล้ว เพราะว่าขนาดนี้เนี่ยมังกรแม่ง ก็ต้องโผล่มาได้แน่นอน
เสียงปึ๊บ ปึ๊บ
มันต้องโผล่มาแหละ
เอาเลยครับ
ต่อไปก็คือ
ใครนำตอนนี้ใครนำ
อ้าวเฟรมจากเหลือ2,000เหลือ100กว่าแล้วครับ
ถ้าเราเพิ่มขนาดให้มันไม่เท่ากันแต่ละ
กดบอลแบบ
ยากนะเนี่ย
ด้าน จะมีผลหรือเปล่า
เฟรมจาก2,000เหลือ9ได้877ครับ
ดูเจ้าของเฟรมนะไม่ดูของกันเลย
เฟรมเรือการเรือ600ครับ
คือด้านนี้
ตอนนี้การเรือ700กว่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวถามสติใหม่ดูเดี๋ยวถามสติใหม่ดู
การเรือ 412 ครับ เฟรมติดลบ
เฟรม ก็ไม่ได้ติดลบนะ
เฟรม
สถิติ
เฟรม
ไม่
ติดลบคู่เลย
สถิติใหม่
ติดลบคู่เลย
สถิติใหม่สถิติใหม่
ติดลบคู่
สถิติใหม่
ติดลบคู่ ติดลบคู่
สถิติ
ติดลบ
ตรงนี้คือไม่
สถิติใหม่
เราจะเอา
ถึงได้สถิติใหม่
ยาวอยู่อะ
ไม่พูดไม่พูดเอาวางไว้เลย
ติดลบคู่นะครับ
แล้วสถิติใหม่ สถิติใหม่ติดลบก็หมื่น
แกงติดลบอยู่เลยเหรอ
โอ้โหกลับมาที่ติดลบโอ้โหเฟรมอะติดลบก็หมื่นถึงหมื่นแล้ว
ก็ฟูบอกติดลบครูก็บอกว่าติดลบอยู่หรอก็กดได้เยอะแล้วนะคราวเนี้ยเมื่อกี้
ให้มันตรงหน่อยครับ
ร่างกายก็หาติดลบอยู่
เปล่าเล่นเล่นเล่นกันเฉย เล่นกันเฉย
แกไม่ได้บอกนะแกคลิปด้วยนะ แล้วมันได้ยินนะ
อะ อะไร
นอนดูก็เฉยๆนะ
เออ อันนี้เล่นเกมอยู่
จบแล้ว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 เฮ้ยจบแล้ว
ขอข้างมา
โอ้โหโอ้โหน่าสมเพชเฟรมโอ้โหโอ้โหน่าสมเพชได้4,000
ขอข้างเลย
สถิติใหม่ก็ติดลบ20,000 อะไร
มาผมมาค่ายกัดเฟรมเฟรมอะไรฟุกกันเฟรมอะไรฟุก
เออ
ไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง
อะไรอะ
แล้วขอเพลงสุดท้าย
ไม่เอา
เออ
เอาเพลงแรกเหรอ
ไม่เอา
เอาเพลงเท่าไหร่
ไปเล่นน้ำก่อน
แอบมาดูนะถ้างั้นก็ตีจริงนะ
อันนี้ ทำไมเออกดเองผมต้องกด
ได้ยินเป็นรู้ก็ฟังอยู่
เอาเพลงที่อะไรกัน
ทำไมพูดแซงขึ้นมาล่ะ เวลากูพูดไม่ต้อง
ก็ไม่กินเลยไม่แข่งอยู่
เวลาพวกพูดต้องฟังกันก่อนสิ ไม่ว่าชัดไม่ว่า
ดีดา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 อามาเตบอริโญ。